สินเชื่อใหม่เปิดโอกาสให้กับคนรากหญ้า หาเช้ากินค่ำได้เข้าถึงเงินที่ต้องการ ด้วยการให้บริการที่เข้าอกเข้าใจ ไม่มีเครดิตที่ดีก็สามารถที่จะกู้ได้ ไม่ต้องมีคนค้ำ พร้อมอ้าแขนรับทุกคน สวัสดีครับ พบกับเรา Offline Channel นะครับ ช่องทางการหาเงินหากู้ยืมเงินจากสินเชื่อต่างๆครับ และในวันนี้นะครับก็จะเป็นสินเชื่อตัวหนึ่งที่เราได้หามาบอกเล่าให้กันฟังนะครับ เป็นสินเชื่อใหม่ให้วงเงินได้สูงถึง สองหมื่น บาท ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อนี้ได้ง่ายๆ และห่างไกลจากหนี้นอกระบบแน่นอน จะช่วยเสริมกำลังทุนเพื่อต่อยอดให้กับอาชีพของตัวเอง ไม่ใช้คนค้ำหลักประกันก็ไม่ต้องใช้ ในอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ผ่อนกันได้ยาวๆถึง สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปี ใน สาม เดือนแรกก็จะปลอดเงินต้นด้วยนะครับ นั่นก็หมายความว่า สาม เดือนแรกนั้น เราจะไม่ต้องจ่ายเงินต้น จ่ายเพียงแต่ดอกเบี้ยเท่านั้นเอง เรียกว่าส่งกันแบบสบาย หายใจสะดวกขึ้นเลยนะครับ ที่นี่ก็เป็นสินเชื่อใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันมาได้ไม่นานจากธนาคารออมสิน กับสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส กู้ยืมกันได้เลยนะครับ ที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้าน รับเงินกันได้ง่ายๆอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะต้องมีคุณสมบัติที่เขาต้องการก่อนนะครับ คือจะต้องเป็นคนไทยที่มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี ไม่เคยกู้กับธนาคารใดมาก่อนเกิน สอง ปี มีรายได้ที่มั่นคงชัดเจนนะครับ แล้วก็มีแอป MyMo ใช้บริการอยู่ ซึ่งก็เป็นแอปของธนาคารออมสินนั่นเอง โดยจะต้องเปิดใช้งานมาแล้วนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง วันครับ จริงๆแล้วนะครับ สมัครผ่านแอป MyMo ได้เลย แต่ถ้าอยากจะไปที่ธนาคารอันนี้ถ้าสะดวกก็ทำได้ครับ ถ้าเราได้เข้าไปสมัครในแอปของ MyMo แล้ว จะมีการให้เราได้ทำการสมัครในนั้นนะครับ และเซ็นสัญญา เป็นรูปแบบสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็รอรับเงินเข้าบัญชีของเรา ถือว่าเป็นสินเชื่อที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ และยิ่งสำหรับคนที่กำลังอยากจะสร้างเครดิตใหม่ให้กับตัวเอง สินเชื่อตัวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกับพวกเราเป็นอย่างดีครับ ที่สำคัญนะครับ จะได้ไม่ต้องดิ้นรนไปข้องเกี่ยวกับพวกสินเชื่อนอกระบบต่างๆ ซึ่งอาจเป็นอันตรายกับเราได้จริงๆนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วย เป็นห่วงทุกคนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ